กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels นะครับใน IG นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะเรามียอดวิวน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดวิวเพื่อดันคลิปวิดีโอให้ขึ้นฟีดมากขึ้นนะครับอ่ะก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดวิว Reels นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มยอดวิว Reels เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับอันในบริการที่มีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับยกเว้นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับจำนวนเงินยังบั๊กอยู่นะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวที่สองตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ IG นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับมีอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดวิวนะครับอ่ะก็เลือกเข้าไปเนี่ยแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปโดยการกดที่สามจุดตรงนี้แล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ อันในส่วนจำนวนนะครับอยากเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน วิวนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็อ่ากดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่าพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราเริ่มการสั่งซื้อกันไปนะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดวิวก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็อยากคุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ อันในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกสามช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับ หากคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ อ่าแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเราใช้บริการในเว็บไซต์เกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะรับสิทธิ์นะครับดูซีรีส์หนังจีนฟรีกันเลยนะครับอ่ะค่อยกดมาที่เมนูซีรีส์หนังจีนนะครับ อ่ะเขาก็จะมีเอาเลือกดูนะครับหลายร้อยเรื่องกันเลยนะครับเราก็จะมีอัปเดตเรื่องใหม่ๆให้เราดูกันทุกเดือนเลยนะครับ ต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ IG กันเลยนะครับ ตอนนี้ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับตอนนี้ยอดวิวของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกก็มีอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเลยนะครับดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด วิวกันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อ่าอาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดวิวขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็แยกจากค่าคอมมิชชั่นกันด้วยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะแล้วหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูติดต่อมีกันเลยนะครับ อ่ะเขาก็จะมีเรื่องติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับช่องทางแรกตรงนี้ก็จะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับก็แอดไลน์กันไปได้เลยนะครับหรือว่าใครจะสแกน คิว อาร์ Code ก็คลิกที่ ไลน์ตรงนี้นะครับ ส่วนช่องทางที่สองจะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มากดส่งตัวด้านล่างนะครับ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ